สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสร้างสรรค์มาให้ ตอนนี้วิมาอยู่ที่สนามเด็กเล่นของชุมชนหมู่บ้านรัชธานีค่ะ ซึ่งสนามเด็กเล่นแห่งนี้นะคะ เกิดจากการรวมตัวกันของทุกคนในหมู่บ้านค่ะ เพื่ออยากที่จะให้เด็กๆ มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ตามวิไปพบกับตัวแทนของผู้นำชุมชนกันค่ะ ตามมาเลย แล้วตอนนี้ค่ะวีก็อยู่กับพี่นีนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้นำชุมชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นสนามเด็กเล่นแห่งนี้แล้ว อยากรู้ว่าที่มาของการทำสนามเด็กเล่นแห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
เราต้องการที่จะให้มีที่สำหรับเด็กของเราได้มาพักผ่อนออกกำลังกาย
อืม
รวมกลุ่มกันเพื่อความสามัคคี
ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะปลูกฝังเขาให้เขารู้จักอยู่รวมกัน
แล้วอย่างเอ่อโครงการที่เราจะทำที่ของสนามเด็กเล่นเนี้ยค่ะ เราเริ่มต้นมานานแล้วหรือยังคะ
อ๋อ นานแล้วค่ะ ก็ตั้งแต่เป็นพื้นที่รกร้างอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็พยายามที่จะติดต่อขอจากหน่วยงานทางราชการจนก็เพิ่งจะมาสำเร็จเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะคะว่ามันมีประโยชน์มากจริงๆ เราอยากเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ทางรายการของเราอยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนนะคะ ให้น้องๆมีพื้นที่ในทำในการทำกิจกรรมนะคะ
อ๋อค่ะ
ไม่ทราบว่าทางรายการของเราจะสามารถช่วยในส่วนไหนได้บ้างคะ
ก็อยากจะได้แบบพวกอะไรอะ แบบของเล่นเด็กๆอะไรเช่นโต๊ะเก้าอี้อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยละค่ะ
อ๋อ โอเคได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้โจทย์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไอเดียของทีมนักคิดของเราจะออกแบบเก้าอี้สำหรับน้องๆที่นี่ได้น่ารักขนาดไหนไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมฮู้ ดี ไอ วาย นะฮะ จากโจทย์ที่ได้รับมาเนี่ย หมู่บ้านรัชธานีเนี่ยมีสนามเด็กเล่นอยู่ ซึ่งเด็กๆเขายังขาดที่นั่งเล่นหรืออุปกรณ์เล่นต่างๆนะฮะทำให้เกิดไอเดียหนึ่งที่อยากจะนำไปให้ครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมเตรียมไว้นะฮะ อุปกรณ์ก็จะมียางรถยนต์แบบนี้ฮะ ที่เลือกมาเพราะว่าทุกๆปีรถจะต้องเปลี่ยนยางใช่ไหมฮะ แล้วก็กลายเป็นขยะ แต่จริงๆยางรถยนต์เนี่ยมีคุณสมบัติในการทนแดดทนฝน แข็งแรงทนทานนะฮะ เลยคิดว่าจะมาทำที่นั่งให้เด็กๆในสนามเด็กเล่นครับผม นอกจากยางก็จะมีแผ่นไม้นะครับ แล้วก็มีน็อตที่จะใช้ยึด แล้วก็ใช้สีครับในการทาตกแต่งให้สวยงามครับ มาที่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะต้องผ่าครึ่งยางนะฮะพอเราตัดตัวยางเรียบร้อยนะฮะ ก็จะได้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นนะเราจะทำตัวส่วนไม้ที่เป็นตัวที่นั่งนะครับ นี่พอดีเลย แต่อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญก็คือแผ่นไม้ที่จะยึดให้โครงสร้างมันแข็งแรงนะฮะ เราต้องตัดแผ่นไม้ที่เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เราวัดขนาดให้พอดีกับช่องข้างในของตัวยางทำทั้งสองชิ้นฮะ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับ เมื่อได้ชิ้นส่วนเหล่านี้ครบแล้วนะครับ เราก็ทาสีทั้งหมดเลยให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวมาประกอบชิ้นส่วนกันครับ พอเราทาสีเสร็จเรียบร้อยฮะ ก็รอให้แห้งก่อนนะครับ จากนั้นก็นำชิ้นส่วนทั้งหมดไปประกอบรวมกันเป็นม้านั่งครับ และขั้นตอนสุดท้ายจริงๆนะฮะ เราก็จะทำการตกแต่งชิ้นงานเนี่ยให้ดูน่ารักถูกใจเด็กๆมากขึ้น โดยการติดลูกตาเนี่ยฮะเข้าไปบนตัวม้านั่งนะฮะ โอเคฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ น่ารักทีเดียว หวังว่าเด็กๆที่หมู่บ้านรัชธานีเนี่ยน่าจะชอบและถูกใจกับสนามเด็กเล่นของเขาครับ แล้วก็ม้าโยกตัวนี้
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ นี่ก็คือเก้าอี้นะคะสำหรับให้น้องๆนะคะ ได้เล่นกันแล้วก็ได้นั่งพักผ่อนกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับรูปร่างหน้าตาและสีสันที่สดใส
ก็ดีค่ะ เป็นความคิดที่สร้างสรรค์ดีนะคะ มันจะเป็นประโยชน์กับเด็กอีกเหมือนกัน
ค่ะ
คือว่าเด็กจะได้รู้จักการเอาของเก่า สิ่งเหลือใช้
ค่ะ
เอาคิดมาประดิษฐ์นะคะ
อืม ค่ะ
ต่อไปเขาโตขึ้นหรือเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้รู้จัก
ค่ะ
ค่ะ วิธีการนำของเก่ามาใช้ให้เป็นประโยชน์
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่นีคะที่วันนี้ได้เปิดโอกาสให้วีเนี่ยมามีส่วนร่วมนะคะทำกิจกรรมนะให้กับน้องๆที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ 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 แล้วก็ทางชุมชนขอเป็นตัวแทนของชาวชุมชน
ค่ะ
แล้วก็น้องๆเด็กๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเวลาของรายการสร้างสรรค์เพื่อให้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ สามารถพบกับวีและรายการสร้างสรรค์เพื่อให้ได้ใหม่นะคะ ในวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้ วันนี้วีและพี่นีขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ